สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาแชร์เมนูกะเพราไก่สูตรราดข้าวอร่อยๆแบบคั่วแห้งๆรสแซ่บๆกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับมาตั้งกระทะกัน จากนั้นให้ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยพริกแดงหั่นนะครับ เราจะใช้เป็นพริกเขียวหรือว่าพริกแดงก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ หรือว่าจะใส่ลงไปทั้งสองสีเลยก็ได้ จากนั้นให้เราใส่ไก่ชุบแป้งทอดลงไปนะครับ เดี๋ยวไก่ชุบแป้งทอดเนี่ยผมจะบอกอีกทีนะว่าผมทำยังไงนะครับ เราก็เทตัวไก่ชุบแป้งทอดใส่ลงไป และทำการผัดคลุกเคล้าไปกับพริกแบบนี้เลยนะครับ เราจะทำการคั่วไก่แล้วก็พริกนะครับ ให้มีรสแซ่บนะครับ คั่วไปกับกระทะแบบนี้ด้วยไฟกลางๆนะครับ วิธีการทำไก่ชุบแป้งทอดของผมสำหรับเอามาทำกระเพราไก่นะครับ ผมจะใช้เนื้อสันในไก่นะครับ สามร้อย กรัม หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ จากนั้นให้ใส่แป้งโกกิลงไปประมาณ สอง ช้อนโต๊ะครับ และตามด้วยซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นทำการขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน และนำเนื้อไก่ที่เราได้เนี่ยหมักไว้ สิบ นาที และนำไปทอดนะครับ ทอดให้สุกพอเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะครับ ผมชอบทำเมนูไก่ทอดแบบนี้นะครับ เอาไว้ประยุกต์ทำเมนูต่างๆนะครับ เพราะว่ามันเก็บได้นาน ผมเนี่ยสามารถเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ เอาไปทำเมนูอื่นๆได้อีกนะครับ อ่า อันนี้ผมจะใส่ซอสผัดสำเร็จรูปลงไปนะครับ เดี๋ยวนี้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ จะมีซอสผัดสำเร็จมากมายเลยนะครับ หลายยี่ห้อเลยเอาไว้ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กันก็ลองไปเลือกใช้ดูได้นะครับ หรือถ้าใครมีซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยสามารถนำมาปรุงได้เลยนะครับ อันนี้ผมใส่ใบกระเพราลงไปนะ วันนี้ผมใช้ใบกระเพราค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากกินกะเพราหอมๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอผัดไปสักพักนึงเนี่ยเขาก็จะสลบไปกับเนื้อไก่นะครับ เนื้อไก่ก็จะเยอะกว่ากะเพราแล้วล่ะครับ นี่สีสันสดใสหน้าตาน่ากินมากๆเลยนะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายให้ใส่กระเทียมเจียวลงไปครับ กระเทียมเจียวนี่ผมก็ซื้อสำเร็จรูปมาเหมือนกันนะครับ หรือว่าใครอยากจะเจียวเองเนี่ยก็ได้เลย ทำการผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดเตาเนี่ยเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะครับ เดี๋ยวมันจะขมได้นะ โอเคครับ นำมาตักใส่จานแบบนี้ หรือว่านำไปราดบนข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ กระเพราไก่สูตรคั่วแห้งรสแซ่บๆของผมนะครับ ซึ่งมีความหอมของใบกะเพรากับกระเทียมเจียวเนี่ยควบคู่กันไปนะครับ มีความแซ่บของรสชาติกะเพราด้วย ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ